ทบต้น ทบดอกเมื่อคืนนี้ครับ จัดหนักจัดเต็มครับกล่าวสวัสดีครับ มิตรรักแฟนฟุตบอลทุกท่าน สายนักลงทุนทุกท่านครับค่ำคืนที่ผ่านมาครับ จัดให้แบบเต็มคาราเบลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เมื่อคืนนี้ครับ บุกสนามโมลินิวสเตเดียมครับ เก็บ สาม คะแนนไปแบบขาดลอยเหนือวูลแฮมป์ตันครับ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ ยินดีด้วยครับสำหรับใครที่ติดตามเมนู วี ไอ พี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปครับ ส่วนเมนูที่ สอง นะครับ นั่นคือทางด้านของทัพปีศาจแดงดำ เอ ซี มิลานครับ หลายคนแทบจะหมดหวังนะครับ ที่โดนโตริโน่ครับ อัดไปสองประตูศูนย์ในครึ่งเวลาแรก แต่สุดท้ายนะครับ พวกเขาสามารถเนี่ยพลิกสถานการณ์ครับ และเอาชนะโตริโน่ไปแบบสุดมัน สาม ประตูต่อ สอง ครับ ก็หวานเจี๊ยบกันไปครับสำหรับสายนักลงทุนครับ ที่เด็ดครับ สอง ตัวหน้าช่องเมื่อคืนนี้มาครบมาเต็มครับ ก็ยินดีกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ สายนักลงทุนที่ติดตามไปด้วยแล้วกันครับ ไม่พอแค่นั้นครับสำหรับในสมาคมฟุตบอลของเราครับ เมื่อคืนนี้สเต็ปสาม สเต็ปสี่ หวานเจี๊ยบ สี่ วันติดแล้วนะครับสำหรับชุดอัลบั้มสเต็ปสาม สเต็ปสี่ครับที่ประสบความสำเร็จครับสำหรับสายนักลงทุนท่านไหนครับที่กำลังมองหาครอบครัวฟุตบอลครับที่มีคุณภาพมั่นคงและปลอดภัยในเรื่องของสถาบันด้านการเงินครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาในครอบครัวฟุตบอลของพวกเราได้ครับ เราดูแลตลอดนะครับถึงตีห้า หกโมงเช้าทุกวัน และไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับ โปรโมชั่นพิเศษครับสำหรับสมาชิกใหม่วันนี้ครับ เพียงแค่ก้าวขาเข้ามาครับ อยู่ในการดูแลของผมครับ มาใช้หน้าสปอนเซอร์เดียวกันครับ เพื่อนๆจะได้รับนะครับทีเชิ้ตสโมสรแบบนี้เกรดพรีเมียม ส่งตรงถึงหน้าบ้าน สอง สโมสรเลือกไซส์ได้ เลือกสโมสรได้ครับ พี่ๆสายนักลงทุนท่านไหนที่สนใจแล้วกันครับ ใต้คลิปวิดีโอครับ จะมีลิงก์ทางเข้าไปให้ หรือว่าแอดไลน์มาได้เลยครับ at โอ เอช เอ็ม แปดเจ็ดแปด อย่าลืมใส่ at sign นำหน้านะครับ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ และค่ำคืนวันนี้สิ้นสุดการรอคอยครับสำหรับโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสัปดาห์ที่ หก ในค่ำคืนวันนี้ครับค่ำคืนวันอังคารจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับ ก็ไม่ต้องคัดครับ ผมจัดมาให้ทีเด็ด สอง คู่น่าเชียร์ครับ ประจำหน้าช่อง ประจำหน้าคลิปคืนนี้ครับ เราไปดูที่คู่แรกกันก่อนเลยแล้วกันครับ เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีครับ เป็นคู่ระหว่างทางด้านของเจ้าบ้านครับ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับ ตัวแทนจากบุนเดสลีกาเยอรมันจ่าฝูงครับ ที่จะเปิดสนามแอลิอันอารีนารับการมาเยือนครับของทางด้านนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนครับ ตัวแทนนะครับจากโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกรองจ่าฝูงครับ สัปดาห์ที่ ห้า นะครับที่ผ่านพ้นกันมาครับสำหรับทางด้านของบาเยิร์นและก็สปอร์ติ้งลิสบอนครับก็เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ หก ผลงานของเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับเก็บชัยชนะไป สี่ แพ้ หนึ่ง มี สิบสอง คะแนน ตามหลังทางด้านของอาร์เซนอลจ่าฝูงนะครับอยู่ทั้งหมด สาม คะแนนก็ถือว่าผลงานเทียบเท่ากับปารีสแซงต์แชร์กแมง อินเตอร์มิลานเรอัลมาดริดนะครับก็ถือว่าวันนี้ครับเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับที่รั้งอันดับ แปด ในรายการนี้ครับจากการชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่งนะครับมี สิบ คะแนนห่างกันอยู่ สอง คะแนนครับก็ถ้าวัดกันถึงมาตรฐานผลงานล่าสุดนะครับในรายการนี้นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับพวกเขานะครับบุกไปแพ้อาร์เซนอลนะครับในเอมิเรตสเตเดียมไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับอัดเปแอสเชแชมป์เก่า สองหนึ่ง นะครับแล้วก็วันนี้สำหรับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกจะไม่มีหลุยส์ดีอาร์ตนะครับแต่ด้วยศักยภาพนะครับของทีมเนี่ยแวร์ซองกอมบานีครับไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคนแซกานาบี้นะครับทางด้านของนะครับไมเคิลโอริเซ่นะครับมีตัวเลือกอย่างนิโคลัสแจ็กสันในแนวรุกครับต้องการโชชัวคิมิดกอเลสกาครับวันนี้พร้อมเป็นแกนหลักนะครับส่วนผู้มาเยือนครับอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอ่าแม็กซิมิเลโนนะครับอาราโคนะครับทางด้านของนะครับมอร์เทนฮูสมานครับทางด้านของหน้าเป้าอย่างหลุยส์ซัวเรสและก็มีทางด้านของเปโดครับกอนซาเลสนะครับฟรานเซสโกตินเกาแล้วก็จิโอวานี่นะครับเกรนด้านั่นเองครับที่พร้อมลงล่าตาข่ายคู่นี้ครับสถิติการเจอกันเนี่ยต้องย้อนกลับไปเลยนะครับในปี สองพันเก้า ไม่เจอกันมา สิบ กว่าปีนะครับก็ปรากฏว่านะครับย้อนกลับไปเมื่อ สิบ กว่าปีก่อนเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับที่สามารถอัดทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนได้ไปกลับเลยคู่นี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆลุยกำแพงโอเวอร์ก่อนนะครับแต่ทางด้านของสื่อต่างประเทศ หยิบยกให้กับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้กับเงื่อนไขนะครับจะต้องชนะขาดถึง สอง ประตูนะครับสองประตูเนี่ยได้กินครึ่ง สาม ประตูได้กินเต็มนะก็เชื่อว่ากระแสนะครับแนวต้านจากหน้าเสือแบบนี้สื่อต่างประเทศหยิบยกให้บาเยิร์นแบบนี้นะครับมีโอกาสเลยครับที่บาเยิร์นมิวนิกจะคืนฟอร์มนะครับเก็บ สาม คะแนนเหนือทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนครับวัดใจครับที่เจ้าบ้านอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับค่ำคืนวันนี้ประตูแรกมาไวมีโอกาสที่จะชนะขาดถึง สอง ประตูอย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้ครับส่วนคู่ที่สองครับในค่ำคืนวันนี้ครับเรากระเถิบไปที่เวลาตีสามตรงเลยแล้วกันครับเป็นบิ๊กแมตช์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับตัวแทนจากสกูเลโตนะครับที่จะเปิดรังครับจูเซเป้เมอันซารับการมาเยือนครับของทางด้านตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลนั่นเองครับซึ่งคู่นี้ครับผลงานครับจาก ห้า สัปดาห์ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเจ้าบ้านอย่างด้านอินเตอร์มิลานครับเก็บไปทั้งหมด สิบสอง คะแนนจากการชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นะครับผลงานดีมากๆครับสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับอินเตอร์มิลานครับล่าสุดเนี่ยนะครับก็ถือว่าบุกไปแพ้แอตเลติโกมาดริดไป สอง ประตูต่อหนึ่งก็จริงครับแต่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะอัดไคลัดอามาตี้นะครับไม่ว่าจะถล่มยูริยงแซงกุลุสแล้วก็ทางด้านของถล่มสราเวปาร์คผลงานดีมากๆครับสำหรับทางด้านของอินเตอร์มิลานครับรวมถึงเกมลีกล่าสุดถล่มโคโมไปแบบขาดลอยถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ครับวันนี้ในเรื่องของความพร้อมครับเจ้าบ้านของอินเตอร์มิลานครับก็ถือว่าไม่ว่าจะเป็นเลาตาโรมาติเนส มาคัสตูรามนะครับทางด้านของชานาโนกูวันนี้นะครับที่ลงเป็นแกนหลักนะ squad ทีมค่อนข้างดีทีมเวิร์กดีมากๆ วันนี้ครับจะพบกับทางด้านของลิเวอร์พูลครับที่ตอนนี้มีปัญหาภายในห้องแต่งตัวครับระหว่างอาร์เนสลอตแล้วก็โมเมดซาร่าโดนตัดชื่อออกนะครับสำหรับศูนย์หน้าชาวอียิปต์นะครับวันนี้ไม่ได้ลงสนามแน่นอนสำหรับโมเมดซาร่าครับส่วนภาพรวมครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับผลงานในรายการนี้นะครับก็ถือว่ารั้งอันดับที่ สิบสาม ครับมีอยู่ เก้า คะแนนจากการชนะ สาม แพ้ สอง นะครับแล้วก็ผลงานล่าสุดนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเปิดสนามแอนฟิลด์พ่ายแพ้กับทางด้านของ พี เอส วี ไฮโอเฟนตัวแทนจากเนเธอร์แลนด์ครับไปแบบขาดลอยถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับเพื่อนๆคิดภาพตามแล้วกัน ขนาดเจอ พี เอส วี ยังไม่รอดและบวกกับสภาพความพร้อมนะครับผมเชื่อว่าการที่อาร์เนสลอตมีปัญหากับทางด้านของโมเมดซาร่าเนี่ยมันส่งผลกระทบนะครับในเรื่องของ squad ทีมแน่นอนนะครับแล้วก็บวกกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ครับไม่ได้มีผลงานที่ไว้วางใจได้เลยวันนี้ต้องบุกเยือนนะครับไปประเทศอิตาลีเจอกับทางด้านของอินเตอร์มิลานที่เป็นทีมที่เก็บผลการแข่งขันในช่วงหลังได้ดีที่สุดในศึกสกูเดโต้เลยนะครับก็เชื่อว่าวันนี้ครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับด้วยศักยภาพนะครับล่าสุดที่เจอกับอินเตอร์มิลานย้อนกลับไปเมื่อ สาม ปีก่อนนะครับก็เป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานครับที่เบียดเอาชนะลิเวอร์พูลในรังเหย้านะครับในแอนฟิลด์เนี่ยไปหนึ่งประตูศูนย์ครับวันนี้สื่อต่างประเทศหยิบยกให้กับทางด้านทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับ ครับคือวันนี้จะต้องชนะสถานเดียวครับไม่ต้องคิดเยอะครับด้วยสมดุลด้วยความพร้อมการเป็นทีมเวิร์คของอินเตอร์มิลานวันนี้ได้เล่นในสนามจูเซเป้เมอันซาครับเพื่อนๆเชื่อเถอะครับว่าวันนี้ลิเวอร์พูลยังไม่ใช่คู่ต่อกรของอินเตอร์มิลานครับความเป็นทีมเวิร์ควันนี้ขอวัดใจที่เจ้าบ้านอย่างทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับค่ำคืนวันนี้จะปิดประตูแพ้ครับไม่เปิดบ้านเสมอก็เปิดบ้านชนะเลยสำหรับค่ำคืนวันนี้นั่นเองครับและนี่ก็คือสองคู่น่าเชียร์ครับประจำหน้าช่องประจำหน้าคลิปคืนนี้ครับให้ลุยที่ทางด้านของกำแพงโอเวอร์บาเยิร์นมิวนิกและก็ลุยเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับส่วนคู่ที่สองครับให้ลุยที่ทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานนั่นเองครับชอบจัดขัดสวนแล้วกันครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามา enjoy กันครับหน้าช่องยังขนาดนี้ครับในชมรมบ้านหลังคาเขียวบอกเลยครับครอบครัวฟุตบอลของเราเมื่อวานนี้ step สาม step สี่แตกยกตีนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันครับใต้คลิปวิดีโอครับคลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับผมจะวางลิงก์ทางเข้าไปให้หรือว่า add ไลน์มาได้เลยครับ แอท โอ เอช เอ็ม แปดเจ็ดแปด ครับอย่าลืมใส่ at sign นำหน้าและเข้ามารับนะครับเสื้อสโมสรแบบนี้แบบฟรีๆครับสองสโมสรนะครับส่งตรงถึงหน้าบ้านนะครับส่วนค่ำคืนวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับยังไงฝากกดติดตามหน้าช่องด้วยแล้วกันครับเพื่อไม่พลาดครับแนวทางดีๆแบบนี้ในทุกค่ำคืนครับสวัสดีครับ